เลย
ไหนละใครดื้อบอกนะจอยดิใครดื้อฮะ
หัวโขกอีกแล้ว หัวโขกพื้นอีกแล้วเนี่ย
เออเออลุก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 หนูอย่าดื้อดิไม่ไม่งั้นโดนตี เออ ไม่ดื้อแล้วไม่ดื้อแล้วเงียบเลยไม่ดื้อแล้ว
ยอมแพ้แล้ว
เออเออ
ถ้ายอมแพ้
ไปไปไปเงียบเงียบโอ้
โอ้โหน้ำหูน้ำตา
ย เออเออเออ
หูงอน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 
เอา
โกรธตาจะไปจับก็ไม่ให้จับ
งอนว่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย มาลูกมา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 
โอ้ยโกรธตาไม่เอาเลยอ่ะ
มานี่เลยมานี่เลยมาเลย
โอ้
หายกันหายหายโกรธแล้วหายโกรธแล้วมามามา
ยโกรธ ไม่ให้ตาใกล้เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บหัวลูกเดี๋ยวจะโขกมาเดี๋ยวเจ็บหัวมามามา
ไม่ให้ตาใกล้เลยอ่ะ
ไม่ให้จับ
มานี่เร็วเร็วเร็ว
มาหายายมาลูกมา โอ้มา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 หายายดีกว่านะลูกเนาะ ไม่ให้ตาจับเลยเหรอโกรธขนาดนั้นเลยเหรอลูกมา โอ้โหจะ
บอกบอกตัวยายอะตัว
จะแทรกจะแทรกแผ่นดินหนีละ โอ้ไม่เอาใครเลยโกรธมากเลย
บอกตัวยายแหละมัน บอกก็ยายนั่นแหละเมื่อกี้
โอ้ มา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 โอ้ยมามาลูกมา มาเร็ว
งอนว่ะ
ไม่เอา ยายก็ไม่เอา
งั้นอยู่คนเดียวไปเลยนะ
เดี๋ยวเราจอยเราไปขี่มอไซค์ไป ไปเซเว่นกันไปไปซื้อขนมกันไปจอยไป
อ๋อยายดุเหรอเมื่อกี้เหรอหืมยายดุเหรอ
ไปจอยไปไปจอยไปไปบึ้นบึ้นกันไป
นี่มา นี่มาลูกหายหายโกรธยังหายโกรธยังมาเร็ว
เดี๋ยวจะไปบึ้นบึ้นกันเนาะเออไปป่ะไปบึ้นบึ้นป่ะไปจะไปบึ้นบึ้นแล้วเนี่ย
เร็ว หายโกรธกันแล้วมาเร็ว
ไปบึ้นบึ้นกันเนาะลูกเนาะ
เออไม่เอาแล้วเอามาตาตาไปเร็วเร็วเร็วเออเราเราหายโกรธกันแล้วมาเร็วหายโกรธกันแล้วอ่ะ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 เดี๋ยวหัวโขกแหม
โกรธขนาดนี้เลยเหรอลูก
โอ้ยรู้จักโกรธรู้จักเคือง
ไม่เอาใครเลยเนี่ยเห็นไหม
มาเร็วมาเร็วมาหาตาเร็ว
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เร็วมาเร็ว
ไปเปล่าเนี่ยตามารับแล้วเนี่ยตาจะพาไปดูเครื่องบินน่ะ
ตาไปแล้วตาไปแล้วตาไปแล้วลุกลุก
ยายก็ไม่เอาตาก็ไม่เอาให้เข้าใกล้เลยอ่ะ
เร็ว ไปอืม
อืม
ไปเร็ว
ดีแล้วไม่ต้องดื้อไม่ต้องคุยกับใครทั้งนั้น
ไปไปเออลุกลุกโอ้ยคนเก่ง
จะได้นอนอยู่เฉย
เอาละโจ
บิดหนีอย่างเดียว
โอ้โห มามามาหายายมาคนเก่งแล้วเข้า โอ้
ดู บิน
เฮ้ย
ดูบินไปดูบินเดี๋ยว
ทำไง ทำไงอะทีเนี้ย
ดูบินเดี๋ยว
ไปลูกไป
ไหนพี่บูมมาพี่บูมไหนน้าบูมน้าบูมมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
แม่มาอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยลูกมาอุ้มหน่อย
น้าจอยน้าจอยอ่ะน้าจอยไปน้าจอยไหมเออเออน้าจอยชี้น้าจอยแล้ว
ไปขี่มอไซค์กันปะ
ไปน้าจอยเลย
ขี่มอไซค์บึ้นบึ้นบึ้นอะบึ้นบึ้นบึ้นไปว่า ไปว่าอ๋อแล้วทำไมงอนนานจังเลยเนี่ย โอ้โห
ไปไปกับน้าจอยไป
เอ้ย
จะอยู่คนเดียวเหรอเหรอมันเล่นอยู่คนเดียวเหรอโหหน้ามุดดินเนี้ยไปเล่นกับน้าจอยเร็ว
ไม่เอาใครเลยเว้ยเฮ้ย
ว้าได้นอนคนเดียวแล้ว
โกรธอะไร นานจังเนี่ย
อ่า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 เอาไงเนี่ยลบเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวโดน
ทำไมอ่ะ
เอาจะเอาอะไรอีกเอานี่เอาเอาเอา
เด็กดื้อ